ช่วง Golf Star อาทิตย์นี้นะครับบพาเรามีสาวน้อย จากเชียงใหม่อายุ 11 ปี แต่บอกได้เลยว่า ไม่ใช่แค่ดังในเชียงภาคเหนือนะ คือลงมาแข่งภาคกลางไปหัวหินอะไรต่างๆ เขารู้จักหมดก็น้องฟางฟางนี่แหละนะครับ ผมเองเนี่ย ได้ข่าวมานานแล้วก็มีคนแนะนำผมบอกฟางฟางมาคุยในรายการนี้หน่อย นะ เห็นว่าถ้วย50-60 ใบมาไปได้ไง
อืม
แล้วเก่งยังไง เรามาเจอหลานคนนี้ครับ ผมอยากให้รู้จักหลานคนนี้บอกว่าอนาคตไกลเลย วันนี้มากับคุณย่านะครับ เรามารู้จักน้องฟางฟางและคุณย่าครับ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับ สวัส
ั
ะ
ดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือผู้จัดการส่วนตัวใช่ไหมคุณย่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อไปเนี่ย รายได้ต้องแบ่งนะ อันนี้ติดไว้ก่อน
<laughs> อีกหน่อยรวยแบ่งคุณย่าไหม
แบ่งค่ะ
แบ่งให้หมดเลยไหม
แบ่งให้หมดเลย
โอ
จริงเหร้อ
ให้หมดเลยเหรอจริงหรือเปล่า
จริงเหรอ
<laughs> เหรอ
คือฝันอยากจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพไหม เพราะตอนนี้ดูเหมือนในระดับอายุ 11 ขวบไฟล์ดีใช่ไหมครับ
สี่ค่ะ
ไฟล์สี่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เรียกว่าเก่งจัด อยากเป็นโปรไหม
อยากเป็นโปรค่ะ อยากไปเล่นใน LPGA ทัวร์
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องนั้น
อืม
กะจะไป LPGA คุณย่า
แม่
ค่ะ
รวยแน่นอนแล้วแบบนี้
ค่ะจะได้ใช้หนี้ได้ค่ะ
ชนะ เฮ้ยคุณย่าใช่นี่ไง
<laughs> ครับ
อ่ะเรามาแนะนำตัวกันก่อนอื่นนะ เพราะว่าทางบ้านเนี่ยคอยดูอยู่ วันนี้ใส่สูทมาด้วยของจริงจาก
อืม
ลำพูน ฟังกล้องตัวนี้ค่ะแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปานตะวันปาลี ชื่อเล่นน้องฟางฟาง อายุ 11 ปี 13 วัน เรียนอยู่ที่โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิง วานิชบำรุงที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นป.6 แล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวโรงเรียนอะไรช้าๆที่เขาบอกว่าคือโรงเรียนนี้ดังมากอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นร้อยปีไหมโรงเรียนอะไรคะ
ช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุงค่ะ
ช่องฟ้า โอ้ชื่อยาวมาก
พูดจีนได้ด้วย
เดี๋ยวเห็นเขาบอกพูดจีนได้ด้วย
เหรอ
สรุปนี้ห่าวเรามาสัมภาษณ์กันวันนี้ภาษาจีนโอเคไหม หัวเราะเลย
<laughs>
ได้หน่อยนึง
<laughs> หัวเราะนี่แปลว่าได้
นิดหน่อย
ได้
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย คุณย่าแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับจะได้รู้จักคุณย่าครับเชิญฮะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณย่าชื่อ คุณย่าอำไพปาลีนะคะ ที่บ้านเขาก็เรียกเจ๊ไพหรือเรียกคุณย่าอำไพอย่างเงี้ยค่ะ
ผมบอกก่อนนะทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรทั้งหลายเนี่ยเรา
อืมอืมอืม
ค่ะ
ไม่คงลงลึกนะเพราะลงลึกเดี๋ยวเราเลือกกอล์ฟ
ค่ะ
อ
วันนี้ก็เลย
ื ม
อันนี้คือผมเองเนี่ยเป็นคนขอให้มานะบินมา อยากเจอตัวไง
ครับ
ขอให้มาเรามารู้จักกันสักนิดนึงพาสัมภาษณ์หน่อยที่ว่าเด็กๆเล็กๆเนี่ยทำไมไม่ทำอย่างอื่นแล้วไปเล่นยังไงเนี่ย
คือ เมื่อกี้อย่างแรกที่ฟังคุณย่าพูดว่า ไม่อยากให้น้องเล่นโทรศัพท์แต่ทำไมถึงเลือกที่จะเอากอล์ฟมาเป็นกีฬาที่ให้น้องเริ่ม
เออทำไมไม่ว่ายน้ำไม่ทำอย่างอื่นทำไมต้องไปกอล์ฟ
เพราะอะไรทำไมถึงเป็นกอล์ฟมันจริงๆ มันมีกีฬาตั้งเยอะแยะหรือมันมีกิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่ใช่กอล์ฟทำไมถึงเลือกกอล์ฟ
อ๋ออันนี้ก็ต้องพอดีคุณย่าไปรู้จักกับโปรที่เขามาซื้อที่คุณย่าแล้วก็รู้จักกันเขาแล้วถามว่าเขาทำอาชีพอะไรเขาบอกเขาเป็นโปรกอล์ฟแล้วย่าก็
ครับ ครับ
อืม
ถามเขาบอกว่า เล่นกอล์ฟดียังไงเขาก็ตอบคุณย่าว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ยมันทำให้เด็กอ่ะให้คนที่เล่นกอล์ฟอ่ะมีความซื่อสัตย์ คำนี้คำเดียวเลยค่ะคุณย่าก็เลยบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยหลานอายุได้4
อืม คำนี้อืม
ขวบปะขวบกว่าขอสอนได้ไหม
เออจะได้ความซื่อสัตย์มาเยอะๆ
ขอ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคือต้องการให้มีความซื่อสัตย์
คือไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นบอกว่าให้เล่นกอล์ฟให้เล่นกีฬาเพื่อที่จะแข็งแรงไปรู้จักคนเยอะอันนี้เพื่อความซื่อสัตย์แล้วเรา
เออ
ใช่ค่ะ
ซื่อสัตย์ไหมถามสั้นๆก่อน
ซื่อสัตย์ค่ะ ไม่
โอ
โอเค
เคยโกง้เลย
เสียงแข็งแรงในการตอบชัดเจนมาก
อ่ะคุณย่า
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็เลยเริ่มต้นให้
ค่ะเริ่มต้นให้
พาไปเจอโปร
โปรพาไปเจอโปรแล้วเขาก็สอน
คนแรกชื่ออะไร
ชื่อโปรสุดสยามค่ะชื่อโปรอ้วน
เออ
เขาก็หุ่นเหมือนกันเลย
อ๋อ
ก็เลยเหมือนพ่อลูกเลยค่ะสมชื่อแล้ว
<laughs> สมชื่อ สมชื่อ
ฮะ
เขาก็ให้เรียนอาทิตย์ละ3 วันแล้วเขาคิด5,000ค่ะ5,000แล้วก็เรียนได้เกือบปีกว่าแล้วมีโควิด
ว่าไม่ใช่คิด5,000เนี่ย
ต่อเดือนค่ะ
อ๋อเออนึกว่าต่อปีโอ้โหต่อ
ต่อเดือนค่ะเดือนละ
ต่อ
เดือนโอ
5,000
เดือน
เค
เขาบอกว่าคิดค่ะใช่ค่ะเขาคงไม่ต้องสอน5,000นี้เขาก็คิดมิตรภาพค่ะเขาบอกเราก็ได้ค่ะ
ต่อปีไม่ต้องสอนดีกว่า <laughs> ฟรีดีกว่า ใช่ ถือว่ามิตรภาพครับ
แล้วเราก็ขายที่ให้เขาด้วย
ขายที่ให้ค่ะ
มิตรภาพกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะขายที่ให้เขาด้วยค่ะ
รู้สึกว่ายังไงคะเล่นกอล์ฟพอคุณย่าบอกต้องเล่นกอล์ฟนะไปเรียนกอล์ฟกับโปรอ้วน
คุณย่าไม่ได้บังคับค่ะ หนูชอบ
ทำไมชอบได้ไงเออ
รู้สึกว่ามันสนุกดีค่ะ
แล้ว4-5 ขวบหนูว่ามันสนุกแล้วเหรอ
หนูว่ามันแบบสนุกดีอยู่ค่ะ
เห็นลูกกลมๆเขาฟาดกันเราก็เลยอยากจะไปฟาดเขาว่างั้นแต่ตอนนั้นใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ตอนชอบนี่เราซ้อมเยอะไหมหรือก็ไปตีกับเพื่อนๆเด็กๆก็สนุกสนานไปตอนแรกก็คงไม่จริงจังเท่าไหร่มั้งคุณย่า
ยังไม่ค่อยจริงจังค่ะ
เออเออ
ตีโดนลูกก็ดีใจแล้วค่ะ
เย้ แล้วยังไงแล้วยังไงต่อไปมันมาได้ถ้วยกี่ใบนะ
54ใบค่ะ
แล้วเราเริ่มไปชอบแล้วรักแล้วได้ถ้วยอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวโปรภาก็จะบอกว่า ถามว่าเป็นไงเรื่องถ้วยเนี่ย
แต่ ลองเริ่มคร่าวๆสิครับว่าเริ่มเข้ามาทัวร์นาเมนต์พออ่ะเริ่มซ้อมแล้วโปรอ้วนดูคอยดูแลตลอดเวลาแล้ว แมตช์แรกไปเริ่มที่ไหนยังไง
แมตช์แรกไปเล่นที่ สนามกอล์ฟแม่เมาะที่ลำปางค่ะ
โหจำแม่นขนาดนั้นเลย
อืม
ตอน5ขวบ
ไม่ง่ายนะตอนสนามก็แม่มอสนะ
เพิ่น เนี่ยอ่านดูประวัติเอา ตัดนิดนึงว่าไม่ได้เก่งแค่กอล์ฟนะนี่ดูจาก เรียน
เก่งเลย
อ๋อ
หนังสือ
เรียน
เก่งด้วยอีก
เกรดสี่หมดเลย
เกรดสี่หมดเลย
ค่ะ
ทำไงคนเรียนสี่เนี่ยทำไงคือในชีวิตเราไม่เคยได้สี่เลยนะ
อืม
ในชีวิตเราเนี่ยทำยังไงกับคุณย่าเดี๋ยวนิดนึงถามนิดนึงเพราะ คนอื่นเขาดูนิดนึงเอาแบบสั้น
อืม
เล่นกอล์ฟก็เก่งแถมได้สี่เลยเพราะอะไรเขาหัวดีหรือเขาขยันหรือไงครับ
เขาตั้งใจค่ะเขาตั้งใจแล้วเขาก็คือการบ้านคุณย่าไม่เคยได้สอนเลยนะคะ
อืมอืม
แล้วถ้ามีเวลาว่างคุณย่าก็ให้เขาไปเรียนพิเศษแต่รู้สึกว่าเขาตั้งใจแต่คุณแม่เขาเรียนเก่งคุณย่าเชื่อว่าเขาคงได้มาจากคุณแม่เขาอะค่ะคุณแม่เขาเป็นคนเรียนเก่ง
เรียนเก่ง
<chuckles> ทำไมหัวเราะอะ
คุณแม่เรียนเก่งค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เมื่อเรียน
เรียน
คุณแม่เรียน
เก่ง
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 คุณแม่เรียนเก่ง
มาก
เรียนเก่ง
เก่ง
เก่ง
มาก
คิดเลข
มาก
โอ้โห
เก่งค่ะ
โหเดี๋ยวกัน
คุณแม่เดี๋ยวเรียนเก่ง
เชื่อลุงเถอะไปเป็นหมอดีกว่ากอล์ฟเกิร์ฟเลยโปรกอล์ฟไม่เอาหมอเราเรียนเก่งต้องเป็นด็อกเตอร์
ไม่เอา ไม่เอาค่ะ
<laughs> บอกโอ้ผมพาดิเนี่ยคุณอาว่าไงไม่เอาเพราะอะไร
มันเหมือนทำงานหนักเกินไปอะค่ะมัน ไม่มีเวลาหยุด
อ้าว
แล้วตีกอล์ฟมันสนุกเลย
ปกติกอล์ฟมันร้อนนะ
ไม่ ก็ร้อนแต่ก็ต้องอดทนนะคะ
เอาแล้วซ้อม
ช่วงนี้ผมก็ขึ้นภาพให้ด้วยนะครับที่ส่งมาให้
มันก็ จริงๆเนี่ยมันหนักเท่าหมอเหมือนกันนะถ้าซ้อมกอล์ฟเนี่ย ถ้าจะไปถึงอาชีพที่กี้ที่หนูบอก LPGA ทัวร์เนี่ยมันต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะต้องแบ่งเวลามันจะสนุกเหรอ
มันสนุกใช่ไหมเอาถามจริงสนุกก็เปล่า
สนุกค่ะ
มันเนี่ยนะเอาเวลาตีดีๆเขาเรียกว่ามันยิ่งกว่าสนุกเถอะ
อืม อืม <laughs> ย้อนกลับไปที่
เออ
รายการแรกที่แม่เมาะ เป็นยังไงครับผลการแข่งขัน
ได้ ชนะเลิศค่ะ
ฮะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
นี่ อันนี้คือคำถามคือ
ขวบ
รายการแรกเนี่ยนะ
ค่ะ
ชนะเลิศเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเพราะหนูแข่งคนเดียวค่ะ
<laughs>
ฟังอยู่ตั้งนานเนี่ยขอบคุณนะเอาขอบคุณเลยนั่นถ้วยใบแรกไม่น่าถึงมีถ้วยเยอะเอาต่อไปยังไงเฮ้ยเราคนเดียวแต่ก็ได้ถ้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะตอนสมัยก็เล่นเนี่ยไม่ค่อยมีเด็กเล่นเท่าไหร่
ครั้งแรก ภูมิใจ ใช่ค่ะหายโควิดใหม่ด้วยค่ะหายโควิดใหม่
แม่
เราเริ่มชอบเริ่มเก่งเนี่ยตอนไหนรู้สึกว่าเราชอบจริงแล้วเราชักเก่งเว้ยเราไปเอาชนะคนอื่นเขาเนี่ย
ดีเกิน
ตอนไหนครับอายุประมาณ
ตอน 9 ขวบค่ะ
เออ ทำไมเรารู้ว่าเราเก่ง
เพราะว่าแมตช์ TGA มันมี6แมตช์ใช่ไหมคะหนูชนะหมดเลยค่ะ
อืม
6 แมตช์เลย
ใช่ค่ะติดต่อกันเลยค่ะ
อีเกอร์
ไม่ใช่คนเดียวอีกครั้งนะคือแข่งคนเดียวไม่ใช่นะ
แข่ง
หลายคนน่ะ
ใช่ค่ะแข่งหลายๆคน
แข่ง TGA เขามีแข่งหลายคนนะ
ใช่ค่ะเป็น10 แล้วนี่
คือมันเป็นทัวร์นาเป็นต้องบอกว่าก่อนว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่
มันยังไง
อีเกอร์เนาะ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะทัวร์นาเมนต์ใหญ่อ่ะเป็นทัวร์นา
เกอร์
เออ
เมนต์ของสมาคมอ่ะ
ใช่ครับ TGA สมาคม
ใช่ค่ะ
ใช่มันกลายเป็นว่าเด็กที่ส่วนใหญ่ฝีมือดีๆเขามักจะมารวมกันอยู่
ใช่ค่ะ
ในทัวร์นาเมนต์อย่างนี้
เพราะมันมีการสะสมคะแนนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะไปต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปชนะ
แล้วชนะยังไงหกแมตช์
6 แมตช์ติด คือ
แล้วเพื่อนๆเขาไม่โกรธเหรอมีเพื่อนๆไหม
เขาก็ไม่โกรธนะคะเขาก็
อืม
มันก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันนะ
เพื่อนกันเป็นเพื่อนกันค่ะ
แต่ว่าก็เบื่อหน้าแหละว่ามาทีไรไม่อยากให้มาว่างั้นแต่คราวนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราซ้อมเป็นยังไง
เออ <laughs>
หรือมีเปลี่ยนโปรไหมตารางการซ้อมอะไรเนี่ยเดี๋ยวโปรพาก็จะเป็นคนชอบถามนะซ้อมจนเก่งขนาดนี้ได้ยังไง
ได้เปลี่ยน
พาถามดิ
เอางี้ดีกว่า พี่ก็แอบดูในที่หนูส่งมาเนี่ยไหนลองบอกตารางซ้อมคร่าวๆเอาที่แบบ จริงๆเลยไม่ได้เอาที่เขียนมา <coughs> แต่ละวันมีการแบ่งเวลายังไง
วันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์
เพราะว่าอย่าลืมว่าหนึ่งเรียนก็ดียังต้องเรียนอยู่ยังต้องไปโรงเรียน
ใช่ค่ะ
สองซ้อมก็ต้องซ้อมด้วยอีก
อืม
แล้ววันหยุดทำอะไรบ้างไล่ทีละ step เลยว่าตั้งแต่วันธรรมดา
วันธรรมดา
วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็ หนูก็จะไปโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
ตื่นเช้าไปโรงเรียนก่อน
เริ่ม ใช่ค่ะตอน
วิ่งก่อนลูก
ตื่นเช้าก็วิ่งค่ะ
ฮะตื่นเช้าวิ่งก่อนกี่โมง
ถึงตีห้า
ประมาณ
หมายถึง
ตื่นตี 5ค่ะ
โอ้โหตื่นเช้าอีกนะ
ตื่นวิ่ง ไม่
ตื่น
ได้ฝันนะแล้วนอนอย่างนี้ไม่เอานะ
ไม่ใช่วิ่งจริงๆค่ะ
ไม่ใช่นะ วิ่งจริงๆนะ
แล้วเราทำไมยังสมบูรณ์ขนาดนี้
โอเค
คือทานไข่วันละหลายลูกคือ
ไข่สี่ฟองจำได้อยู่
สำคัญมากเล่นกอล์ฟเนี่ยถ้าเผื่อเป็นไปได้นะ ใหญ่ไว้ก่อนตัวใหญ่ไว้ก่อนสูงไว้ก่อนแล้วคุณย่าเนี่ยช่วยบำรุงด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องเศรษฐทำเกษตรกรรมขายอาหารสัตว์เลยเอาวันละกี่ลูกนะไข่เนี่ย
อาหารใช่ 4 ฟองค่ะไข่เบอร์
อืม
โปรตีน
หนึ่งต้ม8 นาที
จริงฮะ
ค่ะ
ต้อง
เบอร์หนึ่งต้ม8 นาที
โอ้โห
เบอร์หนึ่งต้ม 8 นาที
กำลังจะอร่อย
มีสูตรซ้อมยังไงวันธรรมดาตอนเย็น
ยังไงนะธรรมดา
วิ่งวิ่ง
ตอนวันธรรมดา
อ่ะ
20 รอบ
ตอนเย็น
ตอนเย็นก็
วิ่ง
ไปซ้อมที่สนามพิมานทิพย์ค่ะ ซ้อมวันละ3บ้าง4บ้างค่ะ
ถาดสิลูก3-4
สาม
ถาด
สามหรือว่าสามสี่ลูก
สามสี่ถาด สามสี่ถาด
ไม่ได้ออกรอบใช่ไหม
<laughs> สามสี่ถาดโอเค
ซ้อม drive อย่างเดียว
ไม่ค่ะ
ได้ซ้อมได้ไดรฟ์
ลูกสั้น
อ่าฮะ
พัตชิป
นี่คือวันทั่วไปวันธรรมดาก็คือเช้าวิ่งตอนเย็นซ้อม
ใช่ค่ะ
drive
ใช่ค่ะ
ซ้อม drive ซ้อมชิปพัตอะไรก็ว่ากันไป
แล้วทำอย่างนี้ทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
ทุกวัน แล้วมีเสาร์อาทิตย์ทำอะไรคะเล่นเกม
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
หยุด
ก็
ถ้าไม่
ไปกินไอศครีมบ้าง
ซ้อม
มีแข่ง
ออกรอบไหมออกรอบเสาร์อาทิตย์ไหมคะ
ออกบ้างค่ะ
ออกบ้างเสาร์อาทิตย์
ถ้าไม่มีแข่งก็ได้ออกบ้างแต่น้อย
ถ้าไม่มีแข่งก็ได้ออก
ในเรื่องซ้อมเรื่องการเวลาออกรอบด้วยทั้งลูกซ้อมด้วยเขา support ไงถามคุณย่าเลย
ทุกวันนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนจากสนามกอล์ฟ
ลงสนามไหนก่อน
อันพายค่ะอันพายกอล์ฟคลับอัล
เอาพายเอาพาย
อืม
พายกอล์ฟคลับ
ครับครับ
พิมานทิพย์
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านเราอะนะคะ
ครับครับครับ
ก็ท่านก็ให้การสนับสนุนคือให้ลูกซ้อมวันละ2 หรือ 3 ถาด
เออ
แล้วออกรอบ1,000 1,000ตลอดไปค่ะ
เลยได้ซ้อม
ก็เรียกว่า
ค่ะ
ได้ซ้อม
ขอบคุณเอาพายก่อน
เอาฟังกลับขอบพระคุณลูก
ก็ขอขอบคุณสนามกอล์ฟอัลไพน์นะคะที่ให้การสนับสนุนหนูเป็นอย่างดีมาโดยตลอดค่ะแล้วก็ขอบคุณ สนามกอล์ฟพิมานทิพย์ค่ะที่สนับสนุนหนูลดราคาให้หนูในการออกรอบค่ะ
และให้
ขอบคุณค่ะ
อืม
ลูกซ้อมด้วยนี่
ใช่ค่ะ
คือพิมานทิพย์ก็คือสนามของฐานอากาศว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาเรายิ่งไปชนะมาเนี่ยเขาให้ตั๋วเป็นเล่มๆเลยเวลาซ้อมกอล์ฟจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เขาให้
อืม
ชนะแมตช์หนึ่งจะได้3เล่มค่ะ150ถาดค่ะ
อ
โอ้โหงี้
วันนั้นให้มา
ืม
ชนะมา 50 กว่าแมตช์นี่ไม่ได้เป็นพันถาดเหรออดัมนองนี้แล้วก็ได้ตีกอล์ฟรู้สึกจะออกรอบเนี่ยไม่ถึง
6 เล่มเนาะ
50% ก็ถือว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งสองสนาม
ค่ะค่ะ
ผมอยากขอบพระคุณแทนด้วยเราสนับสนุนอยู่แล้วล่ะสนามกอล์ฟ
ครับ ก็จริงๆเนี่ยมีอีกหลายๆภาคส่วนนะที่
อืม
สามารถเข้ามาร่วมสนับสนุนอย่างนี้นะแล้วเจออย่างนี้มันยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆพอฟังเงี้ยได้แชมป์มาเอาไปซ้อมซ้อมยิ่งซ้อมเยอะๆให้เข้าไปมันกลายเป็นว่า
ครับ เอ อเออ
แหมเราก็ไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังมันมีคนที่คอย support คอยดูแลเด็กไทยก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับครับ ในช่วงนี้เราคุยกันอยู่นี่นะก็จะมีวงสวิงมีภาพเคลื่อนไหวมีอะไร
ถูกต้องค่ะ
อืม
ต่างๆตั้งแต่ตอนเด็กๆถึงปัจจุบันไหนถามหน่อยเนี่ยคราวนี้ฝีมือตีไกลยังไงอะไรอะไรที่เก่งเนี่ย
เดี๋ยวถามนิดนึง ก่อนที่จะไปฟังเรื่อง drive อะไรว่าระยะเท่าไหร่เนี่ยพี่อยากถามนิดนึงว่าหลังจากที่คว้าแชมป์แรกแล้วเนี่ยพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยแชมป์ที่เราคิดว่า
อืมอืม
เราภูมิใจและดีใจที่สุด
ดีเกอร์แล้วก็ได้
รายการอะไร
เป็นของ TGA ค่ะ ตอน E-Go ค่ะ ก็ชนะทั้ง 6 แมตช์
ตอนที่เล่าว่า 6แมตช์ติด
เลย
ดีเกอร์อีกดีเกอร์อีก 6 แมตช์
ค่ะแล้วก็ D Girl ก็ชนะ ซ้อนกัน 6 แมตช์ติดเหมือนกันค่ะ
ดีเกิล
เนี่ย ผมนั่งดูคือแบบ
ดีเกิลนี่ถือว่าเด็กเริ่มโตแล้วนะอายุเท่าไหร่
ค่ะ
ใช่
ถึงเท่าไหร่ฮะประมาณ
8 ถึง 9 ปี8
เก้าแปด
ถึง 9 ปี
8 ถึง 9 ปีค่ะ
กวาดหมด
กวาดหมดกวาดเรียบ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้เราขึ้น C
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรา 10
ซีนี่อายุเท่าไหร่นะจ๊ะ
11ค่ะ
ซีนี่ 11ถึงมีถึงไหมถึงเท่าไหร่
ถึงเท่าไหร่
12 ค่ะ
12 11 12
อ๋อคือ11 12นี่คือซีก็จะมีรุ่นพี่นิดนึง
แล้วเราไปแข่งของใน C คลาสหรือยัง มีแข่งไหมยัง
เริ่มมายังคะ
ได้ไปแข่งแล้วค่ะ
ชนะไหม
ชนะค่ะ
ได้ที่หนึ่งมา3แมตช์แล้ว
ได้ที่หนึ่งมา3แมตช์แล้ว
คือขึ้นคลาสมาทีไรนี่เราจะไปกวาดไอ้รุ่นพี่อ่ะเพราะว่าเราเพิ่งขึ้นไปเนี่ย
แล้วพี่เขา 12นี่ไปสู้เขาได้เลยเหรอ
สู้ได้ค่ะ
อือหือ
สู้ได้ฟังก่อนนะ
Player of the Year ด้วยนะ
ชัดเจนนะสู้ได้ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
อ่า
แบบ ขอคิดดูก่อน
ต้องถามคำถามที่อากลางนี่ต้องให้ถามแล้วล่ะ ลูกที่เราคิดว่า ทีเด็ดที่สุดของฟางฟาง
ได้
จุดแข็งจุดแข็ง
เลยจุดแข็งเลย
จุดแข็งของหนูก็คือ drive ไกลค่ะ
กะแล้วเชียร์คือของเราสมบูรณ์ไง
ไข่สี่ฟองจำไว้ไข่สี่ฟอง
แล้วตัวใหญ่ คือเรื่องสำคัญมากนะครับนักกอล์ฟเนี่ยตั้งแต่เด็กๆให้บำรุงไว้ก่อนให้ใหญ่ไว้ก่อนสูงใหญ่ไว้ก่อนนะครับในเรื่องการกินอ่ะเผอิญเรานั่น
อืม
แล้วยังไงเราตีกายยังไงคะอายุ11กว่าเนี่ยตี
ลูก drive แล้ว 11นี่ drive ไกลเท่าไหร่คะ
เอาแบบลูกที่ตกแล้วกลิ้งด้วย
อ่ะรวมกลิ้งเลย
อ่า รวมกิ้งก็250หลาค่ะ
เรากำลังดูวงสวิงอยู่นะแต่ว่าผมเองเนี่ย ไม่ค่อยเชื่อนะอยากเห็นจริงอายุ11กว่าตี250เนี่ยเฮ้ย
<laughs>
ช้างควัด
อ๋อ
ไกลมากนะครับไกลมากนะคุณย่ารู้สึกไกลไหม
ไกลค่ะไกลตกใจเลยค่ะโดนกวนข้างหน้าเขาด่าหลายครั้งแล้วค่ะว่าอยากโชว์หรือไงอย่างเงี้ยค่ะต้องไหว้
เออเหรอ อ๋
ตีไป
ขอโทษเขาหลายครั้ง
อ
ตีไป
แล้วค่ะ
ออนเลยค่ะภาษี
ตีภาษีตีออน
ภาษีที่
อืม
ที่สนาม
ลด
เอา
แม่เงาะเนาะ
ไข่หน่อยได้ไหมลดไข่เหลือฟองเดียวได้ไหม
พา
อ้าวแล้วมาตรงนั้นแล้ว
โอ้
นี่ถือว่าตีไกลมากนะอย่าลืมว่า
ค่ะ
อืม
LPGA เนี่ยเฉลี่ยอยู่258เท่านั้นเองนะ
อืม
เฉลี่ยเนี่ย250ตีว่า ในรุ่นเนี่ยเราตีข้ามหัวเขาตลอดหรือเปล่าเวลาไปแข่งที่ก็บอกว่าไกล
ใช่ค่ะ
แล้วตรงไหมตรงไหมฮะ
ตรงค่ะ
อ่ะ
ตรงด้วย
ตรงด้วยนะแล้วลูกที่ไม่ชอบเลยที่สุด
ตรง
จุดอ่อนจุดอ่อน
ที่จุดอ่อนจุดอ่อน
จุดอ่อนก็คือลูกข้างกรีนค่ะ
ไปชิปพัดอ่ะ
ชิปพัตไม่ค่อยดีค่ะ
เออ
โอ้ขนาดไม่ค่อยดีนะมันต้องดีบ้างนะมันชนะเยอะเหลือเกิน
อ๋อ แต่ก็ย้อนกลับมาไงพอบอก chip putt ไม่ดีรู้เลยซ้อม drive เยอะแต่ลูกสั้นเมื่อกี้ในถามในตารางเลย5วันที่ผ่านมายังไม่มีช่องไหนที่รู้สึกว่าจะมี ในเรื่องของการ chip putt ที่มันแน่นมากกว่าเพราะจะเน้นไปเรื่องของซ้อม drive เพราะได้ลูกซ้อมเยอะต้องใช้ให้หมดเดี๋ยวหมดวัน
ไม่แต่พูดถึงว่า
ของหนูมีโปรเยอะ
แต่
ไกลไว้ก่อนแจ็คนิคลอสบอกทำอะไรก็ได้ไกลไว้
ค่ะของหนู
ไกล
ก่อนความไกลสอนไม่ได้อย่างอื่นสอนได้
อันนี้เติมได้พอบอกลูกสั้นไม่ดีพี่ว่าไปหาลูกสั้นซ้อมมากขึ้นข้างกรีนลองเล่นให้มันหลากหลายมากขึ้น ลองเปลี่ยนเหล็กดูพี่ว่าแป๊บเดียวนี้ยิ่งมันไกลอยู่แล้วอะกอล์ฟผู้หญิง
คือเชื่อว่าลูกสั้นลูกพัดต้องดีระดับหนึ่งอ่ะแต่เผอิญมันอาจจะเป็นรู้สึกจุดอ่อนต้องพัฒนา
อย่างที่เราเห็นน่ะ นี่รูปร่างคล้ายเอาจริงนึกถึงเมย์ตอนเด็กๆนะเนี่ย
นะงั้นชนะขนาดนี้นะ เอ้ยเหมือนโปรเมเลยอ่ะ
เออ
ตีไกลชอบ
เอเรียจูเนียร์หรือเปล่า
250นี่เราไม่กล้าไปตีกับหลานนะอายเลย คราวนี้เป็นว่าเราอยากพัฒนาลูกสั้นกับลูกพัดเพิ่มเติมเหล็กคมไหมเหล็กคมไหม
คมอยู่ค่ะ pitching 9เหล็ก9เหล็ก8เนี่ยค่ะคมส่วนตั้งแต่เหล็ก7ถึงเหล็ก5เนี่ยค่ะ fade หมดเลยค่ะ
เฟดหมดเลยอ้าวเราพัดเฟด
<laughs> บางลูกก็ดอค่ะ
บางลูกรอดด้วย
เอา มาทุกทาง
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่ขนาดมาทุกทางยังคว้าแชมป์ขนาดนี้เลยเนี่ย
คือชอบอย่างหนึ่งนะผมเป็นคนที่ชอบ นักกอล์ฟแบบนี้คือมองโลก positive หัวเราะเฮฮาไม่เครียดนะเหมือนใครไหม Jeeno เวลามาสัมภาษณ์เขาแบบเนี้ย
อืมอืม
อันนี้จุดอ่อนก็ยังหัวเราะได้แต่จริงๆในใจมาถึงระดับนี้เนี่ยอยากเป็นทีมชาติไหม
อยากเป็นทีมชาติค่ะ
อยาก เขาอยากเป็นทีมชาติไหมจาก
เขาอยากเป็นค่ะอายุ13เขารู้ว่า13จะไปคัดเขาจะไปเลยค่ะเขาบอกคุณย่าต้องพาเขาไป
เขาบอกว่าอายุจะคัดทีมชาติต้อง13ขึ้นไปป่ะ
อืม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขานับ
ส่วนใหญ่
เหรอฮะ
อยู่ค่ะเขานับวันอยู่ค่ะเนี่ยเขานับวัน
เขาตั้ง เขา
โอ้
อยู่
มีกฎของเขาว่า
ทีมชาติระวังให้ดี
ค่ะเขานับวันอยู่ค่ะ
อืม
เขาอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ
อยากคัดครั้งแรกติดเลยไหม
อยากคัดครั้งแรกให้ติดเลยค่ะ
เรียนให้เกรดเหลือแค่3พอ
อืม
ไม่ต้องเอา4เหลือ3พอคราวนี้ได้ทั้ง professional เลยเพราะไม่ต้องซ้อมไม่ต้องเรียนทำการบ้านเยอะไงท่องพอได้3มีเวลาซ้อมเยอะเอาเป็นว่าเราอยากทีมชาติ จะไปคัดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ระยะมันคัดได้นะตอนนี้เผลอๆลองไปคัดดูอาจจะเหนื่อยนะ
อืม ก็อีก 2 ปีนะก็ถ้าพูดถึงไปเก็บรายละเอียดลูกสั้นอย่างที่บอกนะซ้อมลูกสั้นมากขึ้น ซ้อมรายละเอียดข้างกรีนมากขึ้นซ้อมพัตต์ระยะที่มันควรจะต้องลง3 ฟุต5 ฟุต9 ฟุตต้องลงได้มันก็
แล้วมีสิทธิ์ไหมโปรพาคือเราอายุยังไม่ถึงแต่ขอไปเล่นร่วมขอไปคัดด้วยอ่ะ test ตัวเองได้ไหม
ไม่ได้
มีเป็นไม่ได้เลยไหมได้ไหม
คือจริงๆเขาน่าจะมีกฎของเขานะครับผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่ได้ เขามีคนเขาไม่ได้ค่ะหนูถามเขาแล้วค่ะ
เผลอๆว่าเผลอๆอาจจะติดก่อน เราชอบกอล์ฟหรือรักกอล์ฟเลือกเอาอย่างหนึ่ง
รัก
ชอบหรือ
รักกอล์ฟค่ะ
คือชอบเนี่ยบางทีก็ไม่บางวันก็ไม่ชอบแต่รักกอล์ฟเนี่ยมันเลิกไม่ได้เลยนะ
รักกอล์ฟ
จะเป็นมืออาชีพเนี่ยอยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพไหมคะฟัง
อยากเป็นค่ะ
ป.6 บอกอยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพมันเหนื่อยนะค
อืมื
อรู้แล้วอาชีพเราจะเป็นอะไรทำไมถึงอยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพเอางี้ก่อนเลย
ตอบเลยฮะตอบจาก
รวย
รวยค่ะมันได้เงินเยอะ
ตัวเอง
ชัดเจนอ่ะใครอยากจะเรียนหนังสือหรือไปทำอาชีพแล้วจนบ้างล่ะขอโทษนะฮะอันนี้
อ่า
อยากรวย
มัน อยากรวยแล้ว LP อยากไปถึงระดับไหนแข่งในเมืองไทยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหรือไง
โลก
LPGA ทัวร์ค่ะ
LPGA เลย
ใช่ค่ะ
อืม
นิดนึงก่อนไปพูดถึงเรื่องนี้นะ เมื่อกี้หลังไมค์กับคุณย่าบอกว่าไปแข่งต่างประเทศมา 2-3 ประเทศแล้วนะประเทศไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวเราถามเรื่อง professional ก่อน
ไต้หวันมาเลย
แต่ที่หลังเอาเรื่องไปแข่งที่ไหนมาบ้างคะ
ไปสามประเทศแล้วค่ะ
ปี 66
ไปจีนไปไต้หวันแล้วก็ล่าสุดไปมาเลเซียค่ะ
อืม
คือเราไปตามที่คะแนนที่เราสะสมได้
ใช่ค่ะ
ถึงจะได้ไป
แล้ว
เขาส่ง
ใช่
ผลงานใน
ไปค่ะเขาส่งไป
เขาต้องส่งไปแข่งเองไปสมัครเองอยาก
อ๋อไปในนาม
ไม่ได้
ไปไม่ได้
ของสมาคม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะของสมาคม
ครับ
แล้วผลงานเป็นไงคะในต่างแดน
ได้ที่3
ได้ที่สามค่ะ
ได้ที่
ติดหนึ่งใน
ทั้งสองประเทศ
สาม
สาม
คือโอเค
ทั้งสามประเทศ
อืม
เลยนะ
เลยค่ะ
จริงๆไปแข่งกับต่างประเทศหรืออะไรต่างๆติด top 10 เนี่ยเฉยใช่แต่เรารับโทษมาตลอดเลย
สกอร์นี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่ก็ไม่ค่อยแต่สกอร์มันจะอยู่เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่คะในระยะที่สักตี5,000กว่าหลาเนี่ย
ก็ประมาณ
เวลาไปแข่งในเมืองไทยก็ได้แปลว่าเราตี
อ่า
under ไหมหรือเราตีเกิน 2 4
แข่งส่วนใหญ่แข่งกี่วัน
โอเวอร์สี่ไม่ก็ห้า
เราๆนั้นแข่ง 3
สองวัน
ประมาณ
กี่
กี่วันจ๊ะ
นั้น
วันนะฮะ
3 วันค่ะถ้าต่างประเทศแข่ง3 วันค่ะ
3 วันแล้วถ้าในประเทศ2 วัน
ค่ะในประเทศ 2 วัน
ค่ะสองในประเทศ2 วัน
แต่ถ้าเป็นแมตช์อินเตอร์เขาก็จะเป็น3 วัน
มี
ก็เกิน4เกิน 5เกิน
มีทัวร์นาเมนต์ไหน
ใช่ค่ะ
3
under ไหม มี
under ค่ะมีค่ะมี
ไม่มี
มีทัวร์นาเมนต์มี under ด้วย
ใช่ค่ะ
มีเคยได้8เบอร์ดี้เขาออกใบประกาศให้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
วันเดียวได้8เบอร์ดี้เขาออกใบประกาศให้เลยที่กัสซันพาโน
เฮ้ย ที่ คัสซันก็ไม่ใช่พัดง่ายนะมันไปได้8เบอร์ดี้ได้ไง
ค่ะ
ใน18หลุมล่อไป8เบอร์ดี้
ค่ะ ในวันเดียว
อืม
มั่วเปล่าเดี๋ยว
ไม่มั่วค่ะเขาออกใบ
ไม่มั่วนะโอ้
ไม่มั่ว
ประกาศ
ยืนยัน
มีใบประกาศอยู่ค่ะ
อ๋อ
เขาออกใบ
มีเถียงมี
เอ้ย
ประกาศให้
เถียง
เดี๋ยวเอออย่างนี้ไม่ได้นะฮะเออ
สิงห์ออกใบประกาศให้เลยค่ะ
คือเอางี้ดีกว่าผมมา
ค่ะ
ครับ
เล่นกอล์ฟเธอไม่ใช่โปรนะ
ค่ะ
ไม่เคยหรือเอาโปรด้วย ทำ8เบอร์ดี้8 under นี่
ตอนนั้นอายุ9 ขวบเนาะ
ใช่ค่ะตอนนั้นอายุ9ขวบ
โอ้โหดูดิเน้นเขาตอบแบบ
ตี อีเกิล 150มาลูกเล่าสิลูก
ชัดเจนนะ
ผมถึงบอกเลยว่าทำไมผมถึง
เอาให้ดู
เล่านิดนึง
อยากเอามารายการนี้
หนูเคย
คราวนี้เราอยากไป LPGA คุณย่าผมถามคุณย่าไว้ด้วยเราอยากไปเรียนต่อสะสมความสามารถแล้วก็ไป LPGA หรือว่า เฮ้ยมัน เก่งได้ระดับแล้วเหมือน Jeeno ไปเลยเป็นโปรเลยอยาก turn pro เร็วหรือช้าเอาคุณลูกก่อน
อยาก turn pro ตอนอายุ15ค่ะ
คุณหลานก่อน คือเก่งปั๊บได้ระดับเราไปเลยอ่ะ เรียน
ใช่ค่ะ
เราไปเรียนกอล์ฟดีกว่าไหมเรียนการหาตังค์ดีกว่า
ค่ะ
ไอ้เกรดจงเกรดซีเดี๋ยวเข้ามาที่หลังได้แล้วคุณย่าเห็นด้วยไหมว่าหลานบอกว่าจะ อะไรอ่ะ จะไปเป็นโปรแล้วเนี่ย15เนี่ย15เขายังเรียนหนังสือกันอยู่เลยยังมัธยม3อยู่เลย
ไม่เป็นไรค่ะคุณย่าเห็นด้วยกับเขาเพราะว่ามันก็คือ เรียนเขาก็รู้เขาก็พูดได้แล้วอ่านหนังสือได้แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะบวกลบเลขได้แล้วก็ให้เขาไปเก่งด้านที่เขารักเลยอย่างเงี้ยค่ะ
พูดภาษาจีนก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเรียนเป็นอาจารย์นี่คะถึงต้องให้เรียนหนังสือเยอะๆอะค่ะ
โอ้ แล้วก็เราก็จะได้ส่วนแบ่งมาเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> อันนั้นคือหัวใจเลยค่ะ เพราะลงทุนไปเยอะแล้วค่ะ
อ่า
อันนี้ คุณย่าก็ชัดเจนเหมือนกันนะ
อ่า ชัดเจน
คุณหลานชัดเจน
ลงทุนไปเยอะค่ะ
ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ดูสนิทสนมกันมากคุณย่ากับคุณหลานคุณย่าก็ยังวัยรุ่นอยู่ยังรู้ว่า
ค่ะ
คุณย่าดูไม่เหมือนคุณย่านะ
ยังคุย ใช่
ยังสาวอยู่
ก็
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เรื่องจริงแต่ที่แบบว่า
60 ละ
แข่งแล้วได้ตังค์เยอะคุณย่าจะสาวกว่านี้นะบอกก่อน
ใช่คุณย่าอยากไปเกาหลี
อืม
ไปลดอายุ
คือ นะครับก็คือเราได้เห็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ดูแลกันมาโดยเฉพาะคุณย่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำงาน
ครับ
หลากหลายยังยุ่งอยู่คุณย่าขอดูแลเลยนะแม่เลี้ยงก็ถือว่าเป็นอนาคตของชาติแน่นอนแต่ของชาติอีกอย่างหนึ่งจะทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติยังไงตอนนี้เนี่ย
อืม
ที่นี่เนี่ย ท่านสปอนเซอร์ทั้งหลายนะฮะยังมีที่ว่างให้ติดใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
มีไหมครับ
ยินดีค่ะ
อยากได้สปอนเซอร์ไหม
ยินดีมากค่ะ
อ๋อยินดีมาก
ยินดีมาก
ยินดีมากผมเชื่อว่า อีกไม่นานคงมีติดเต็มตัวเรื่องนี้ ขอเชิญชวนนะครับ วันนี้เราก็คุยกันสนุกสนานแป๊บเดียวเวลาไปเร็วเลยงวดหน้าเนี่ยต้องคุยกันนานกว่านี้
ครับ
นะครับแล้ว
ยินดีค่ะ
ครับ
ก็ ถ้าเกิดชนะอะไรมานี่เชิญต้องมานะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยินดีค่ะ
คราวนี้ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับ ฝากกล้องตัวนั้นนะ ฝากเนื้อฝากตัวให้เพื่อนๆ
ขอบคุณโปรทุกท่าน
ลูกหลานครูบาอาจารย์แฟนคลับให้เชียร์เรา
อืม
เราต้องขอบคุณโปรทุกท่าน
ยังไงมี Facebook มี Instagram ไหมเดี๋ยวเราขึ้นให้
ขอบคุณโปรทุกท่าน
มีค่ะ ก็ขอขอบคุณโปรทุกท่านนะคะที่สอนหนูมา แล้วก็ขอบคุณสนามกอล์ฟอัลไพน์แล้วก็สนามกอล์ฟพิมานทิพย์ที่สนับสนุนหนูเป็นอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจาก พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ คุณครู เป็นกำลังใจให้หนูต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอ
อืม
ขอบคุณโปรสิริกรเราด้วยลูก
ให้ ถ้ามีใครอีกต้องขอบคุณ
โปรช้างด้วยลูก
ตอนนี้ก็เรียนกับโปรโทนี่ศิริกรวงเมืองแก่นอยู่ค่ะ
อืม
อ๋อโอเคเราก็ต้อง refer ถึงคุณครูอะนะ แล้วก็ทางโรงเรียนเชื่อว่าหลังจาก จบรายการนี้นะก็มีค่าเราเรียนต้องลดแล้วก็
<laughs>
<laughs> สำหรับคุณย่าครับนิดนึงครับเรามีครอบครัวของลูกหลานเนี่ยที่อยากให้ แค่ให้เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่เด็กๆแล้วก็อาจจะอยากให้เก่งบ้างไม่เก่งบ้าง ก็แล้วแต่อนาคตของแต่ละคน มีข้อคิดยังไงครับให้กับครอบครัวที่อยากให้ลูกหลานเล่นกอล์ฟครับเชิญฮะ
สำหรับคุณย่าเองนะคะที่ตั้งแต่หลานเรียนกอล์ฟมาเล่นกอล์ฟมา6ปีนะคะคุณย่าก็คิดว่าคุณย่าทำไม่ผิดทำถูกทางแล้วอะค่ะเพราะว่ามันทำสร้างให้น้องเนี่ย มีความรับผิดชอบนะคะมีความรับผิดชอบและมีร่างกายที่แข็งแรงน้องเป็นคนที่ มีระเบียบวินัยในตัวเองมีความรับผิดชอบเพราะน้องต้องตื่นตั้งแต่บางครั้งตื่นตี 4อะค่ะเพราะต้องไปไกลน้องก็ต้องรับผิดชอบตัวเองดังนั้นคุณย่ามองว่า
อืม
กอล์ฟไม่ใช่เป็นว่า กีฬาคนรวยคนไม่รวยก็เรียนก็เล่นได้เพราะว่าถ้าเราตั้งใจอะค่ะถ้าเราตั้งใจเชื่อว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนเหมือนน้องปานตะวันหลานคุณย่าเนี่ยนะคะเพราะว่ามันก็ใช้เงินเยอะจริงแต่เขาก็มาดูแลอย่างเนี้ยโปรจีนที่ชื่อโปรฉางอะค่ะสอนน้องมาฟรี
อืม ครับ
นะคะแล้วเพื่อนคุณย่าอีกก็สอนฟรีแล้วทุกวันนี้โปรสิริ
อืม ครับ
โอ้
กรวงเมืองแก่นโปรประหยัดก็สอนฟรีตรงนี้เราก็ไม่ได้เสียตังค์เราได้เสียตังค์แต่ตอนแรกๆอะค่ะ
อืม ก็ต้องขอขอบพระคุณ
อืม
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะที่สอนสิ่งดีๆให้น้อง
ด้วยครับ และในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่สนุกสนานแต่ผมบอกเลยการันตีเราจะได้เห็นหลานคนนี้
ค่ะ ค่ะ
ในวงการกอล์ฟอีกยาวนานแน่นอนนะฟังติดตามผลงานสปอนเซอร์ทั้งหลายไม่ต้องเกรงใจฮะ
ครับ
นะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณย่าและก็หลานฟางนะครับต้องได้
คุณย่าขอบคุณนะครับ
ค่
เชิญ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
มาอีกนะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ยินดีเป็น
สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ
อย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ